รังกโรมาเส ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กาตเมธรรมากุศลา ยาสมิงสมเยกามาวจลังกุศลังจิตังอุปนังโห ติโส มนัสสะสหกตังญาณสัมปยุตตัง รูปารัมมณังวาสัทธารัมมณังวา กันธารัมมณังวารสารัมมณังวา โพธาปารัมมณังวาธัมมารัมมณังวา ยังยังวาปนารัพภาตัสมิงสมัยเยอโสโหติอวิเคโปโหติ วางปนาตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาทิปติจสมุปนาอรูปิโนธัมมา อิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ตถาคตโมรูปขันโธ ยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปนังอาชาตังวามหิทธาวา โอลาลิกังวาสุขุมังวา หีนังวาปณิตังวา ยังดูเรวาสันติเกวาตาเตกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวา อะยังโมจติรูปขันโธ สังกโหอสังกโห สังกหิเตนะอสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิตังสังกหิเตนะสังกหิตังอสังกหิเตนะอสังกหิตังสัมปโยโกวิปโยโก สัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังกหิตังชปัญญติโย ขันธปัญญติ อายตนะปัญญติ ธา ปัญญติ สัจจปัญญติ อินทริยปัญญติ ปุคคลปัญญติ อิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญติ สัมมยวิมุตโตอสัมมยวิมุตโต กุปธัมโมอกุปธัมโม ปริหานธัมโมอปริหานธัมโม เจตนาภโพอนุรักขณภโพ ปุถุชโนโคตรภู พยุปรโกอภยุปรโก ภปะกมโนอภปะกมโน นิยโตอนิยโต อติปันนโกภเลติโตอะระหะอะระหตายะปฏิปันโน ปุกกโลอุปลปติ สาจิกตาปรมัตเถนาติ อามันตา โยสาจิกโตปรมัตโตตโตโสปุกโลอุปลปติ สาจิกตาปรมัตเถนาติ นาเอวังวัตเพ อาชานาหินิกหังหันติ ปุกโลอุปลปติ สาจิกตาปรมัตเถนะเตนะวะตะเรวัตเพ โยสาจิกโตปรมัตโตตโตโสปุกโลอุปลปติ สาจิกตาปรมัตเถนาติ นิจา เยเกจิกุสลธัมมา สัมเมเตกุสลมูลา เยวาปนะกุสลมูลา สัมเมเตธัมมากุสลา เยเกจิกุสลธัมมา สัมเมเตกุสลมูเลนะเอกมูลา เยวาปนะกุสลมูเลนะเอกมูลา สัมเมเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สมานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญปัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ฌานปัจจโย มังกปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิงกตปัจจโย อวิงกตปัจจโย
พิธีสวดอภิธรรมถวายแด่องค์หลวงปู่สมชาย ฐิตวิริโย อดีตประธานวัดเขาสุกิม ณ วัดเขาสุกิม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี